ฮะ
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ
พูดว่าอะไรนะ
ซูเปอร์จูเนียร์
ซูเปอร์จูเนียร์เลยนะเว้ย
ไม่มีอะไรหรอก
บอกซูเปอร์จูเนียร์ไงก็ชอบซูเปอร์จูเนียร์ไง
เอ้ยอย่า
อะไรพี่โซ่
ไม่ใช่บิดขี้เกียจจะอะไรนักหนา
ก็มีขี้เกียจด้วยไม่เหมือนกัน
พี่เนท
อะไร
อะไรครับ
มันบอกก็แค่บิดขี้เกียจ
ทำไม
โซ่พี่เนทเขาข้างพี่โซ่เหรอ
ฮะ
ฮะ อะไร
ไม่ใช่ไม่มีอะไร
อะไรก็พี่บิดขี้เกียจแล้วมันรอพี่พี่ก็อะไรนักหนา
ล้ออะไรไม่ได้ล้อเลย
Cat
ขอโทษ
มาผิดงานแล้ว
เฮลโลแบทแป๊บนึง
มา
ไปก่อน
Come on babe มาเลย
เฮลโลแบท
ยูจุดประกายสตอรี่
เฮลโลแบทแป๊บนึง
อ้าว my shoes อยู่ไหน อ๋อ อยู่นู่น
แต่พาซ่านะ
แป๊บ เอาให้อาหารปลาก่อน อะไรนะแคท
เปล่า ใครก็อยากรู้ว่า